ครับคนดูวันนี้ผมก็จะมารีวิวเดวิดบิยากับเปปอะไรกาดิโอลานะครับผม โอเคแต่ผมก็จะไม่พูดอะไรมากมายนะคนดูเพราะว่ามันรีวิว2ตัว เนี่ยผมก็เป็นสไตล์นี้ครับผมเปปนะตาม100 101นะผมบอลโทส่งสั้นส่งยาวก็ถือว่าดีนะคนดู ประมาณนี้นะผม kicking power stamina ถือว่าโอเคเลย booster ผมก็จะใช้เป็น passing นะผมซึ่ง booster เก่าก็มี passing อยู่แล้วนะผมมันจะไปบวกพวกส่งสั้นส่งยาว kicking power ประมาณนี้นะผม ก็เนี้ยผม skill ก็ประมาณนี้ผมมี skill ส่งสั้นส่งยาวนะแล้วก็ fighting spirit ถือว่าโอเคเลยสำหรับเปป โอเคมาดูวิลล่ากันบ้างนะผม เนี่ยผมวัย33ปีนะผม เป็นประมาณนี้ผม dummy running นะ dummy runner เกมรุก97นะผม จบสกอร์95นะครับผมเนี่ยผม speed ต้อง speed ไปประมาณนี้ ยิงแรงก็90เลยนะผมเนี่ย stamina ก็ถือว่าโอเค balance ก็ถือว่าโอเคครับผม เนี่ย skill ในตัวก็เป็น shooter shooting นะผมเป็น Taskita ที่ผมใส่เข้าไปก็เป็นไปโบเรื่อง ball control dribbling จบสกอร์ balance ประมาณนี้นะผม skill ในตัวก็ double touch Marseille turn sole control long range curler chipping shot แล้วก็ first time shot แล้วก็ skill penalty specialist นะผมประมาณนี้ <coughs> คลิปมันดู ผมรีวิวไป 2-3 รอบแล้วแหละจริงๆแต่คลิปมันไม่ได้นะคนดู คลิปที่ได้ปุ๊บแม่งเสียงก็พากไม่ตรงกับปกโอเคเริ่มเลยแล้วกันไม่พูดมากละถ่ายแม่งคลิปก็เสียคุย อัดเมื่อกี้ก็บ่ได้ยิง
Ready to celebrate here, their promotion already sealed, free from the
อัดไม่ อีกแล้ว บ่นนะคนดูบ่นให้คนดูฟัง ฟังไม่ฟังช่างอย่าบ่น
relentless tension, the pressure that was plaguing them.
ฟังไม่ฟังก็แล้วแต่นะ
It's
ผม จะบ่นของผมไป
time to be one of these guys as the countdown continues to more prosperous times ahead.
เรื่อยๆนั่นแหละ โอเค วิลล่าเปปกาดิโอล่าเนี่ยเป็นเห็น
The pre-match build-up has been fantastic.
ละ2 ตัว ส่งไม่ ได้
Now the game itself.
เอ้ยเชอะอ้าววิลล่าได้ไหม ยิงไกลหน่อยดิ
And as you can see, David Villa!
โอ้ย เบาเจ็บเลย
Now he's going to be first to this.
มงเรียบร้อย ซาร่ากูมงอีกแล้วไอ้เหี้ย
Well, talk about a real rude awakening.
มงทุ กรอบ <laughs> ซาร่ากู
It's almost as if the defence saw nothing coming.
เย็น แม่
They just didn't anticipate. On heels rather than toes.
ดาวิดกูไม่ได้เล่นเหี้ยอะไรหรอก
What a super header, dispatched beautifully.
จังหวะจะโหดก็มาโหดโหดซาร่าเนี่ย
Yeah, he makes those runs with great stealth and a ghost-like arrival to get his head to the ball.
ยูดิตเนี่ย มา คลิปมาเอาวะ ล้ำหน้าไป
So, a breakthrough already. Oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
มาซิอุส เป๊ปสวย เป๊ปดักได้ นี่ไง เดี๋ยวเนี่ยเมสซี่
Well, he certainly wasn't in the mood to take that.
ไม่ได้ เควินเดบรอยซัดไกลโอ้ ไกลเกินพี่
Speculative strike.
เข้าก็สุดยอดแล้วนะเนี่ย
It's done ever so well.
แต่ยิงเบาไปหน่อยนะ
That's very, very good. You can't ask for...
เฮียเตี่ยท้องกูเลยเป๊ปเป๊ปเสียบอล
That looks a good ball through.
ชิบหายแล้วดูโคตรเหี้ยเลยสวย <laughs> ไอ้เหี้ยไปปั่น
Clears it out of harm's way.
เหมือนกูเลยติดปั่น เข้าใจกูเข้าใจอารมณ์
Oh, it's a sweet ball that. Mohamed Salah.
ไอชิบหายแล้วคนดูโอ้โหเรียบร้อยแล้วว่ะ 1-1
It's in!
มาเขาตามมาคนดู สูสีหน่อยมาดิ
That was fabulous.
โรดี้
The most adept of touches, the smoothest of finishes.
โอเค 1-1 ถือว่าได้เล่นนะคนดูโอเค โดนตีเสมอว่ะ
That has certainly made things interesting.
เปป กวาร์ดิโอ ล่า ไป สไตล์เดิมเลยเรา
Good contest with two very good... Thailand clearly should have gone for the easier pass.
หา เนี่ยมา กูดิด
Now they'll have to quickly regroup.
เฮ้ยสวยว่ะเปิดมาโอเคไม่ได้อะไร
Neymar.
ชิบหายแล้วคนดูโอ้โหเรียบร้อยเลย ปาร์ตเควินเดอะบอยป่ะเนี่ยใช่ไหม
Some heroic goalkeeping, but even that couldn't save them this time. Well, listen, last line of defence, if you don't get it right,
<coughs> คลิป นี้จะแพ้เหรอถามจริง
then you're paying a visit to your net.
เจเดอะบอยนะ
So we have a breakthrough.
เกนบาวเออร์ เปิดไปเหมือน
How will things develop from here?
เดิม ไม่เปลี่ยนแปลง โอ้หมดเวลาอีกแล้ว
We've reached half-time. So on the whole, a very competitive game so far. Goals for both sides.
จริง
Describe that. Frantic,
เสียงอยู่นะ เกมลุกกัน
frenzied. It was unmissable and it was irresistible. Forget about the analysis on this one.
นี่มา
Just enjoy it.
ดับเบิลทัช
It's
เฮ้ยสวยว่ะ
run loose.
ทัชสวย
Who's going to get there?
เตะไปก่อนนี่ไงกูได้ไง
That's going to be a goal kick. Get onto this.
มาซิอุสนี่มา
Well timed, excellent interception.
น่ะได้เว้ย
And he's there to get it away.
ไปเมสซี่นี่ไงเมสซี่ยังไง
Oh, that's delightful. He is through here.
ปั่นโอ้ยเหี้ย
It's bounced out.
โอ้ยเหี้ย
And he's there to belt it away.
ยิ่งเบาเถอะ
Thailand are definitely going about this the right way. This is a really front-footed approach. Well, the question now is whether they can sustain it.
ซาร่า ปั่นเรียบร้อยโอ้ยชนคานคนดูโอ้ไอ้เหี้ย ควยโคตรเหี้ยเลย เกมนี้มันจะไม่ให้กูชนะเหรอวะถามจริงอะ
Son Heung-min.
โอ้ยเปิดไปไหนอะพี่มง นานกูว่าแล้ว จะเปิดไปไหนของมันนะ
Nistelrooy. He's shifting through the gears here.
ก็ไม่ได้อะไรล่ะ
Roberto Carlos. Al Nassr clearly have been instructed to kill this off. Offence is the best form.
ลาบิบิยาเรียบร้อยไง เอาไงล่ะ
Well taken goal.
พระเอกขี่ม้าขาวคนดู
Seemed no way back.
ยิงให้ทีมมาเสมอกันได้อะไอ้เหี้ยมาดิ
Oh, the invitation was received with such a clever run,
ไม่ต้อง ปั่นไม่ต้องเหี้ยอะไรทั้งนั้นอ่ะ บอกเลย
and he had that defence in utter confusion.
ลูกปกติพอ
This is quite a battle.
อะไรล่ะ นี่ไง
Well, the big question now is whether they can keep the energy levels up and try and grab a winner.
มึงกับกูยังไม่จบ อ่ะเพื่อนโทษที เอาเรียบร้อยปะเนี่ย บิดบิ ยา
And he's away.
นั่นไง
The net. And the game is well and truly turned on its head.
เครื่องกู ดีเครื่องกูดี กูดูด้วย บอกเลย
That was easy, almost too easy.
หัวใจกู ดู
Villa really can't believe his luck.
คือ กดเลยคนดู ออกปะเนี่ยออกไหมออกไหม
He was allowed so much room when he should have been boxed in.
ไม่ออกว่ะ ดู
And he's done it again. He's got his second.
<coughs> จุดไป โอเค เอาตัวไหนดี เพราะว่าผมอยากให้ทีมมันแบบนี่หน่อยนะ อยู่แบบเป็นแบ็คเป็นอะไรอย่างเงี้ยหน่อย ประมาณนี้แล้วกันคนดู โอเคกดเลย ต้องดูอะไรเยอะหรอก
Substitution for Thailand, number 20,
<coughs> เป็นเมสซี่ออก
No changes on both sides, actually.
เอาเรียบร้อยปะเนี่ย
Well, this is what we've been waiting for. To be expected, Peter. They've gone and stepped it up, something they've been threatening to do and will continue to do by the looks of it.
โอ้ย อยากปั่นซะหน่อย ก็อยากปั่นนะ คนดู ชอบติดเล่น ดี นำไปแบบติดเล่นนะเราอะ อุ้ย
Thailand can afford to settle on seeing this one out by running down the clock, I think.
เกือบ มึง เฮ้ย ชิบหายแล้ว เออร์ลิงฮาแลนด์ด้วย เฮ้ย คนดู
Now it's and a shot!
โอ้โห 3-3 ไหวเย้ย ไม่น่าเลย
It was over!
น่าเล่นเลย 3-3 เลย
Score! One sweeping move executed with deadly efficiency. Yeah, when you're hit on the it just goes.
ไป โอ้ย กูจะได้เตะซะหน่อยก็ไม่ให้กูเตะเนาะเกม
What a magical football match and genuine respect all round.
โอเค คน ดูวิยาผมก็ ยิงไปลูกหนึ่งนะ
David Villa claiming the man of the match award,
ดูดิว่า เขาจะได้ MVP ตอนนี้
and there is very little room for argument.
โอเค เป็น ดาวิดวิยาแล้ว
Don, a draw was always likely to be on the card.
ถ้ามันได้ MVP ก็ พอใจแล้วคนดู โอเคครับผม <sighs> เหนื่อย <laughs> สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะคนดู ครับขึ้นครับ ลืมคนดูลืม อย่าไปเล่นเลยเหี้ยเกลียดสัส
So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, young, dumb, and broke. Young.